เมื่อถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว กรุงรัตนโกสินทร์ได้ประดิษฐานมานานถึง สี่สิบสอง ปีแล้ว วัตถุสถานต่างๆที่เคยเป็นสีสง่าแห่งพระมหานคร และส่วนใหญ่เป็นงานไม้ ได้ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา จึงนับเป็นพระราชกิจสำคัญที่ต้องทรงทำนุบำรุงขึ้นใหม่ มีทั้งที่ทรงสร้างใหม่และทรงบูรณปฏิสังขรณ์ ดังเช่น โปรดให้สร้างพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงสร้างพระปรางวัดอรุณราชวรารามให้สูงสง่าเป็นมหาเจดีย์แห่งพระมหานคร ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ด้วยพระราชหฤทัยเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง ประกอบกับกิจการพาณิชย์ในรัชสมัยเจริญก้าวหน้าอย่างมาก เกิดโภคทรัพย์อุดมสมบูรณ์ทั้งในส่วนราชสำนักและราษฎร จึงทรงอุทิศทั้งพระราชทรัพย์มหาศาลและกำลังพระวรกายในการฟื้นฟูและรังสรรค์งานสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมแขนงต่างๆให้รุ่งเรืองสวยงาม อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ดังที่หมื่นพรหมสมพัตสอนหรือนายมีมหาดเล็กในรัชกาลได้เขียนเพลงยาวบอกเล่าถึงพระราชศรัทธาอันยิ่งใหญ่ตอนหนึ่งว่า แต่ทรงสร้างพระอาวาสทั่วราชฐาน ตั้งแต่การวัดราชโอรสา จนเสร็จวัดทั้งปวงที่ล่วงมา สิ้นอิฐผาปูนกระเบื้องขนเปลืองเติม แม้นรวมรวบควบเข้าทั้งเก่าใหม่ ประมาณใหญ่สักเท่าภูเขาเฉลิม ทั้งน้ำเชื้อน้ำรักที่ตักเติม สิริเพิ่มกันเข้าเท่านาที งานศิลปกรรมต่างๆที่โปรดให้สร้างโดยมุ่งเน้นการบำรุงพระพุทธศาสนา และเป็นมงคลแห่งแผ่นดินเช่น พระพุทธไสยาสน์พระประธานในพระวิหารวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระพุทธรูปฉลองพระองค์รัชกาลที่หนึ่งถวายพระนามว่าพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่สองถวายพระนามว่า พระพุทธเลิศล่าสุลาลัย ซึ่งต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้แก้สร้อยพระนามใหม่เป็นนภาลัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้ออกนามแผ่นดินตามพระพุทธปฏิมาว่า แผ่นดินพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและแผ่นดินพระพุทธเลิศล่านภาลัย นับเป็นการตั้งนามแผ่นดินในกรุงรัตนโกสินทร์เป็นครั้งแรก เช่นเดียวกับมีพระราชดำริริเริ่มให้หล่อพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษา สถาปัตยกรรมในพระพุทธศาสนาที่เห็นนี้ คือโลหะปราสาทวัดราชนัดดารามวรวิหาร โปรดให้สร้างขึ้นแทนพระเจดีย์อย่างประณีตสง่างาม นับเป็นแห่งที่สามของโลก โดยกำหนดให้โครงสร้างอาคารเชื่อมโยงกับหัวข้อธรรมะแห่งการหลุดพ้นที่เรียกว่า โพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ข้อ คือ ยอดของโลหะปราสาท สามสิบเจ็ด ยอด ชั้นที่หนึ่ง สาม และห้า เป็นคูหามีระเบียงรอบ ชั้นที่สอง สี่ และหก เป็นคูหาจตุรมุข ชั้นที่เจ็ด เป็นยอดกลาง ทุกยอดล้วนเป็นทรงมณฑปยอดโลหะ นับเป็นสถาปัตยกรรมสร้างสรรค์ใหม่ในรัชสมัย ทั้งหมดนี้ ล้วนเป็นพระราชมรดกด้านพุทธศิลป์ที่เป็นที่ชื่นชมยกย่องทั่วโลก